ครับพี่น้องเอฟซี วรวุฒิ สดใสทุกทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ นำพี่น้องนะครับ มาดู มาเบิ่งผลงานของสวนทุเรียน อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับผม หลังจากปีกายนี่นะครับ ปีที่แล้วนะครับ น็อกความเย็นนะครับ ปีนี้กลับมาสู่สภาพปกตินะครับ คาดว่าคงจะเอาดอกเอาผลได้สำหรับปีนี้นะครับ หลังจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วมีดอกเต็ม ผมก็เคยลงคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ก็มาเจอน็อกหนาว ติดเชื้อโรคนะครับ ใบหลุดใบร่วง ดอกกะร่วงนะครับ แต่ตอนนี้ปรับสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้พร้อมที่จะเอาดอกเอาผลนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ปลายปีนี้พี่น้องก็สิได้เบิ่งนะครับ ผมจะลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง เนื้อที่ตัวนี้กะ 13 ไร่ครับพี่น้อง 13 ไร่ สวนทุเรียนหมอนทองนะครับ มีแต่หมอนทองอย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ตำบลหนองเลิง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะครับ พี่น้องเบิ่งระบบน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นวางระบบน้ำถูกต้องสวยงามนะครับ น้ำเพียงพอ น้ำเพียงพอนะครับ เบิ่งระบบน้ำเพิ่นนะครับ ระบบน้ำนี่เพิ่นสูบน้ำมาจากสระหรือว่าฝายใหญ่นะครับ เบิ่งต้นทุเรียนเพิ่นสมบูรณ์นะครับ ปีนี้สมบูรณ์ แต่ว่าปีกายนี่นะครับ เพิ่นกะบ่สมบูรณ์ปานนี้ เพิ่นก็เอาดอกนะครับ แต่ว่ามาน็อกฝน โอ้ย น็อกหนาวนะครับ น็อกหนาว ก็ได้เกิดติดเชื้อนะครับ ปีนี้เพิ่นกะปรับปรุงใหม่นะครับ ปรับปรุงใหม่ ตอนนี้ใบเขียวนะครับ ใบเขียวแตก ใบอ่อนนะครับ คาดว่าปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาเงินล้านนะครับ ได้หรือบ่ได้นั่นคลิปหน้าตอนที่เพิ่นเอาดอกเอาผล เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าปีนี้รู้สึกจะว่าจะแปลกหูแปลกตานะครับ แปลกหูแปลกตา งาม งาม เบิ่งใบเพิ่นครับพี่น้อง ใบเขียวนะครับ จะบ่มีเพลี้ย จะบ่มีแมลงมากัดกินนะครับ เพราะว่าเพิ่นรักษาดีนะครับ พี่น้องเบิ่งครับนี่ ใบเขียว แต่ว่าผมก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นดอกว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยสูตรใดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังปั๊มน้ำ เพื่อว่าจะฉีดปุ๋ยตี 4 ของ มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ ความสวยงาม เบิ่งครับ ระบบน้ำของเพิ่นบ่ธรรมดาครับผมนี่ เนื้อที่ 13 ไร่นี่ก็คงจะหลายร้อยต้นนะครับ คงจะหลายร้อยต้น นี่ครับ หลังจากปีที่แล้วประสบปัญหาน็อกหนาวนะครับ น็อกหนาว ก็เลยได้หากบ่ได้หลายนะครับ ได้แต่ว่าบ่ได้หลาย บ่เห็นเงินแสนนะครับ แต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าถ้าบ่มีโรคหรือว่าน็อกหนาว น่าจะเห็นเงินล้านนะครับ น่าจะเห็นเงินล้าน เบิ่งครับพี่น้องครับนี่ งามครับ งาม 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 ก็หลายร้อยต้นนะครับ หลายร้อยต้น ใบเขียวนะครับ เหลี่ยม เหลี่ยมยุบยับ ยุบยับ ยุบยับพี่น้อง คันบ่มีเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น บ่มีโรคเข้ามาแทรกซ้อน กะคงจะบ่มีปัญหานะครับ คงจะบ่มีปัญหานะครับ เมื่อก่อนนี่เพิ่นปลูกต้นกล้วยแซมหลาย แต่ว่าปีนี้เพิ่นเอาออกนะครับ บ่ว่าสิเป็นสับปะรดเพิ่นก็ปลูก แต่ว่าเพิ่นเอาออกหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ทุเรียนแล้วก็มีกล้วยอยู่ประปรายก็บ่หลายนะครับ พอได้ใช้ใบ พอได้กินหน่วยกินหยังมันไปนะครับ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นกินว่าซั่นนะครับ นี่ครับผม ใบงามครับพี่น้องครับ อันนี้คงจะเป็นต้นผลไม้คือกันนะครับ นี่ เบิ่งครับพี่น้องครับ ใบเหลี่ยมยุ่มยับ ยุ่มยับ ยุ่มยับเนาะ สุดยอดเลยครับ ปีนี้สุดยอดพี่น้อง ใครอยากปลูก ปลูกเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม คาดว่าเพิ่นคงจะ อันนี้เพิ่นก็อีกหน่อยเพิ่นก็มาเอาออกครับผมเนี่ย เพิ่นก็มาเอาออก พอเพิ่นจะเอาดอกเพิ่นจะมาตัดออกนะครับ ตัดนี่ ไอ้ซุมนี่ปกติแล้วนี่ เอาไปเสียบตาได้ครับผม เสียบตาได้เด้นี่นะครับ กลับมาสู่สภาพดีแล้วครับพี่น้องครับ พิกัดอยู่ที่บ้านคลองเข้ม ตำบลหนองเลิง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะพี่น้องเด้อนะครับผม สวนทุเรียนหมอนทอง 13 ไร่นะครับ สุดยอด สุดยอด ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไป ถ้าเป็นดอกเป็นผล ผมจะลงให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันอีกเทื่อนึงครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ